กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ Smart Learner สารพันสาระกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้นะครับเรามีหัวข้อสำคัญที่อยากจะชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้มารับทราบข้อมูลไปพร้อมกันนะครับฟังได้ทาง เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับทั้งสองจังหวัดขอนแก่นและร้อยเอ็ดแล้วก็ช่วงนี้เราถ่ายทอดสดทั้งทาง Facebook และ YouTube SmartRadiothailand นะครับเรากำลังจะคุยกันเรื่องของงานเทศกาลไหมขอนแก่นนะครับเหมือนกับชื่อเพลงเหมือนกับเนื้อเพลงที่เราได้เปิดตอนก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้นะครับขอต้อนรับแขกผู้ร่วมรายการของเรานะครับคุณอนุมาตร คะสีทองจากจังหวัดขอนแก่นในฐานะเลขานุการการจัดงานเทศกาลไหมนะครับร่วมสัมภาษณ์สดในรายการ Smart Learner สารพันสาระในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณที่เกียรติกับรายการของเรานะครับนี่นับถอยหลังแล้วนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ค่ะนี่ค่ะ
ยี่สิบแปดเหมือนซ้อมใหญ่ยี่สิบเก้านี่ของแท้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับงานไหมปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก่อนอื่นขอนำเรียนนะคะว่า อ่า งานเทศกาลไหมนานาชาติเนี่ย คือเป็นงานประจำปีที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นนะคะ อ่า ก็อย่างที่ อ่า เราทราบแล้วว่าปีนี้นะคะ ก็มาในแนวคิดคือร้อยเรียงไหมร้อยรวมใจ น้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระพันปีหลวงค่ะ อ่า กิจกรรมพิเศษของปีนี้นะคะ ก็ อ่า เราก็ยังมีกิจกรรมที่สำคัญในเรื่องของการรำบวงสรวง ซึ่งเป็นถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เอ่อ เป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ทุกๆปี แต่ละ แต่แต่แต่ว่าแต่ในแต่ละปีก็จะมีความ
ครับ
อ่า แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นปีนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการแปลอักษรเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอย่างค่ะ
อ๋อครับ ที่ว่าเหมือนซ้อมใหญ่
ใช่ค่ะ
ในวันงานเทศกาลไหมเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราก็จะเริ่มกันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงสิบธันวาคมของทุกปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ก่อนวันงานหนึ่งวันเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีการรำบวงสรวง
ใช่ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นทุกปีนะครับเราก็จะโดยปกติเราจะสวมเสื้อเหลืองดอกคูณนุ่งผ้าสิ้นลาย
ค่ะ อืม ลาย
สวยๆลายคันแก่นคูณไปรำกันแต่ปีนี้ก็จะมีความแตกต่างจากปีที่มันผ่านมายังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอนำเรียนว่าในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เราจะเป็นกิจกรรมของการบวงสรวงค่ะ
ครับ
ซึ่งภาคเช้าเนี่ยเราจะเป็นกิจกรรมบวงสรวงตามสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดก่อนนะคะ แล้วก็พอมาช่วงเย็นก็จะเป็นการรำบวงสรวงค่ะ การรำบวงสรวงปีนี้ก็คือ อ่า ปกติของปีที่แล้วๆมาเราอยู่ เอ่อ ประชาชนชาวขอนแก่นเนี่ยทั้ง ยี่สิบหก อำเภอนะคะ ก็มารำบวงสรวงอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น คน แต่ปีนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบแปด ทำไมถึงเป็น สองร้อยยี่สิบแปด เพราะเป็นการตั้งเมืองครบ สองร้อยยี่สิบแปด ปีนะคะ
อืม
ก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้น แล้วก็ เอ่อ ปีนี้อย่างที่ได้นำเรียนว่า อ่า การแต่งกายก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ก็ อ่า ยังใส่เสื้อ เราใส่เสื้อสีขาว ค่ะ แล้วก็เป็นสไบสีดำหรือสีเข้ม เอ๊ย ผ้า ผ้าถุงค่ะ โทษนะคะ สีใบ ส อ่า สีดำหรือสีเข้ม แล้วก็ อ่า เป็นสไบสีดำค่ะ
อืม
แต่ก็ยังสามารถปักดอกคูณประดับเป็นสีเหลืองได้เช่นเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับผู้ชายก็ อ่า กางเกงสีดำค่ะท่านค่ะ
ครับ กางเกงสีดำ
หรือโสร่งเเข้ม
โสร่ง สีสีสีโทนสีเข้มๆหน่อย
สีโทนเข้ม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกับเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศของงานเทศกาลไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะเริ่มจริงๆเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอ
ค่ะ
พอพูดถึงงานไหมของทุกปีเนี่ยเป็นเหมือนงานที่ไม่เฉพาะคนขอนแก่นนะครับ เท่าที่ทราบมาคนต่างจังหวัดเองก็หาโอกาส
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะมาเที่ยวชมด้วยเช่นเดียวกัน เสน่ห์ของงานไหมในแต่ละปีเนี่ยเรามีอะไรเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้คนเขาอยากมาเที่ยวขนาดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เสน่ห์ของงานไหมคือจะได้ เอ่อ ได้รับ เขาเรียกว่า กลิ่นไอใช่ไหม คะ ของความเป็นอีสานน่ะค่ะ
<chuckles> ครับ
อ่า คือหลัก ๆ เนี่ยเราเป็น ถ้าพูดถึงขอนแก่นสิ่งที่จะนึกถึง ก็คือ นอกจากเป็นเสียงแคนดอกคูณแล้ว ก็คือถ้าพูดถึงขอนแก่นก็นึกถึงผ้าไหม
อืม
ค่ะ แล้วก็ได้รับการรับรองจาก อ่า สภาหัตถกรรมโลกให้เป็น อ่า เมืองมัดหมี่แห่งผ้าไหม ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจทั้งของขอนแก่นเอง แล้วก็ของทั้งประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็
อืม
เอ่อ ทำไมคนถึงชอบ เอ่อ พูดถึงว่ากลิ่นอายของ ของความเป็นอีสานน่ะค่ะ เพราะว่า อ่า ตั้งแต่กิจกรรมที่เราจัด เอาเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่เราคุยกันเรื่องรำ อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นการสืบสานเรื่อง
อา
เอ่อ อัตลักษณ์ เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ เป็นการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ให้ ให้ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ได้ ได้รับ เอ่อ รับคำว่ากลิ่นอายของความเป็นอีสานค่ะ เราจะเห็นคำว่า เฮ้ย เรามีคำว่าผูกเสี่ยวด้วยนะ อะไรในงาน อย่างเงี้ยค่ะ คำว่าผูกเสี่ยวนี่คืออะไร เอ่อ ความเป็นมาเรื่องผูกเสี่ยว บางคนก็ เฮ้ย มาขอนแก่น มางานนี้ต้องมาผูกเสี่ยว อะไรเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ แล้วก็กิจกรรมภายในงานหลาย ๆ กิจกรรมก็จะเป็น คือถ้าพูดถึงความ ความที่สัมผัสได้นะคะ แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็สัมผัสได้ นั่นก็คือเรื่องของมาแล้วได้รับสัมผัสถึงความเป็น เป็นวัฒนธรรมของอีสานค่ะ
ครับ ทีนี้ภาพจำของคนที่มาเที่ยวงานไหมเมื่อประมาณ
ค่ะ
สอง สาม สี่ ปีที่แล้วก็คือมาเที่ยวงานไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เราจะเห็นหมู่บ้านเฮือนโบราณอีสานนะครับ
ค่ะ บ้านโบราณใช่ค่ะค่ะ
ซึ่งก็เป็นภาพจำ
ค่ะ
ของงานไหมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีนี้นะครับต้องบอกว่าก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะครับ
ค่ะ ปรับเปลี่ยน ค่ะ
แล้วก็จะได้เหมาะสำหรับการจัดแจงเรื่องของอาคารสถานที่ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะเปลี่ยนไปจากปีก่อนๆเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่าง อย่างแรกเลย ถ้า อ่า พูดถึงภาพรวมงานไหมก่อนนะคะ ก็จะมีบริเวณภายใน อ่า ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น แล้วก็บริเวณโดยรอบ
ครับ
ซึ่งบริเวณโดยรอบก็จะเป็นการจับจ่ายสินค้าทั่ว ๆ ไปนะคะ ซึ่งก็จะมี เอ่อ ผู้คนเยอะแยะมากมาย แล้วก็บริเวณภายในศาลากลางขอนแก่นค่ะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า บูธของส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ อันนี้คือปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็เรามี เอ่อ โดมแอร์นานาชาติ
อืม
นะซึ่งเป็นการจำหน่ายถึงผ้าไหมพรีเมียม ไม่ใช่แค่จัดแสดงและจำหน่ายเท่านั้นนะคะ ก็ อ่า ยังมีถึงการเรื่องการค้าทางธุรกิจด้วย มีการค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโดมแอร์นะคะ แล้วก็มีโดมที่ไม่ใช่โดมแอร์ก็เป็นโดมขนาดใหญ่ เป็นของศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็เป็นการ อ่า เล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ตั้งแต่การ เอ่อ ปลูกต้นมอนนะคะ การกระบวนการจัดทำเส้นไหมต่างๆ จนออกมาเป็นผืนผ้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีลานวัฒนธรรม ซึ่ง ซึ่งปกติ เอ่อ มี มี เดี๋ยวขอไล่ ไล่ทีละสเต็ปนะคะ
ครับ
ก็เอาเรื่องเวทีก็จะมีเวทีกลาง ซึ่งเวทีกลางเนี่ยจะกลายเป็นการกิจกรรมการแสดงช่วงกลางคืน แล้วก็ปีนี้เราจะเน้นเรื่องของ เอ่อ หมอลำ เพราะว่าขอนแก่นเป็นเมืองหมอลำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกือบทุกคืนเลยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะได้รับฟังแล้วก็รับชมคณะหมอลำใหญ่ๆของอีสานกันนะคะ แล้วก็จะมีลานเวทีอีกในเวทีนึงเขาเรียกว่าลานเวทีวัฒนธรรม ตรงนี้ก็เป็นลานเวทีสำหรับให้คนขอนแก่นนะคะ แล้วก็ อ่า ที่ต้องการมา เอ่อถ่ายทอดนะคะ ศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ก็มีเวทีให้ขึ้นเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆของขอนแก่นหรือว่า อ่า กลุ่มองค์กรต่างๆ ก็จะเป็นอีกเวทีเล็กนึง แล้วก็เรามีคุ้มวัฒนธรรม คุ้มวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ก็ อ่า มีกิจกรรมหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดเป่าแคนกลองยาวอะไรต่างๆของอีสานเราอะค่ะนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีเรื่องของ โอท็อป โอท็อป นี่จะเป็นของในส่วนของพัฒนาชุมชนนะคะ ก็มีเครือข่ายต่างๆ ก็มา มา มาแสดง อ่า การจัดจำหน่ายสินค้า มีการประกวดเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยค่ะกิจกรรมย่อยๆจะเยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม ครับ
นอกจากอยู่ข้างนอกแล้วอะ อยากเชิญชวนเข้ามาในบริเวณงานด้วย แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็จะอยู่ที่พระธาตุสิโรดม ใน ในบริเวณ ถ้าใครมาขอนแก่นแล้วจะคิดภาพออกนะคะ แต่ก่อนเรามีบ้านโบราณ แล้วก็ เอ่อ อยู่บริเวณด้านหน้าพระองค์ องค์พระธาตุสิโรดม ปีนี้ก็มีพระสิ แล้วก็ด้านหน้าของ ขององค์พระธาตุนะคะ ก็จะมีการประดับตกแต่ง ซึ่งธีมงานปีนี้เราใช้ผ้าขาวม้าค่ะ ท่านจะเห็นโคมไฟผ้าขาวม้าที่สวยงามมากเลยนะคะ <chuckles> ตอนนี้ก็แวะชมได้
อืม
ตอนนี้กำลังทดลองระบบไฟอยู่ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นการสื่อถึงบางครั้ง บางปีที่ผ่านมาเราใช้ธุง ใช้อะไร ใช้ธุงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีการทุงใยแมงมุม หรือว่าทุงอะไรของอีสาน แต่ปีนี้เราใช้ผ้าขาวม้าในการประดับงานค่ะ ตรงนั้นก็จะสวยงามมากค่ะแล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับพระพันปีหลวงอะไรต่างๆด้วย
อืม
เป็น เป็น เป็นโซนๆไปค่ะท่านค่ะ
ครับ ครับ โอ้โฮ ไล่มานี่ก็คือแทบจะมองเห็นภาพนะครับ
<chuckles>
ตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
นี่แค่ภายในรั้วศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นนะครับที่จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่เวทีกลางแน่นอนว่ามหรสพทุกคืนเนี่ยจะต้องมีหมอลำ
ค่ะ
เพราะขอนแก่นเป็นเมืองหมอลำ
ใช่ค่ะเป็นเมืองหมอลำค่ะ
อา มี โอท็อป นะครับ มีการออกนิทรรศการของหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆมีโดมแอร์เอาไว้ไปเลือกซื้อผ้าไหมพรีเมียมมาจับคู่ทางธุรกิจ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็มีของกรมหม่อนไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ครับ
เดินอยู่ข้างนอกร้อนๆ อุ๊ย แวะพักในโดมแอร์ได้
ครับ
<chuckles> ช็อปปิงไปด้วยได้ค่ะค่ะ
ครับเรียกได้ว่าเป็นการจัดงานที่ต้องเรียกว่ายกเอาเรื่องของอุตสาหกรรมไหมมาตั้งไว้ภายในศาลากลางจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ต้นน้ำไปดูว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าว วิธีการกว่าจะได้ไหมออกมาแต่ละเส้นเนี่ยเขาทำกันยังไง
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชาวบ้านทำกันยังไง ทำไมไหมถึงมีราคาแพง
ค่ะ
แล้วก็ทำไมไหมขอนแก่นเป็นไหมคุณภาพดี
ค่ะ
ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับ ก็ต้องมาดูที่งานนี้
ใช่ค่ะ
และถ้าอยากจะมาเลือกซื้อผ้าไหมก็มีขายด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
มีทั้งผ้าไหมที่แบบ เอ่อ คืองานนี้เราอยากบอกว่ามีทั้งแบบชาวบ้านที่มาเองที่ไม่ ชาวบ้านบาง บางท่านเนี่ย ท่านอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอที่จะเป็นกลุ่มเป็นอะไรระดับไหมพรีเมียม ก็ท่านก็มีโอกาสที่จะเข้ามาจัดแสดงสินค้าของท่านในงานนี้ แล้วก็เชื่อว่าท่าน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ถ้าได้ไปดูกระบวนการตั้งแต่การปลูก การ เอ่อ การทำเส้นไหมเส้นด้าย ท่านจะบอกเลยว่าผ้าไหมไม่แพงเลย
อืม
<chuckles> ค่ะ
ครับ เพราะกว่าจะได้ออกมาแต่ละเส้นเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ยากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เฉพาะเรื่องของวิธีการเท่านั้นนะครับยังมีเรื่องของนวัตกรรม
ค่ะ
มีเรื่องของการเลือกใช้
ใช่ค่ะ
เลือกใช้พันธุ์ของต้นหม่อน ทุกวันนี้เนี่ยก็มีการปรับปรุงสายพันธุ์อยู่ตลอด
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้เส้นไหมออกมาที่มีคุณภาพดีที่สุด
ใช่ค่ะ มีคุณภาพ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
เรื่องของราคามาเห็นแล้วจะรู้สึกว่าผ้าไหมเนี่ยราคาสมเหตุสมผล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ครับ
ก็จะสวยงามมากค่ะ แล้วก็ แล้วก็ ส เอ่อ เชื่อมไป เอ่อ แสดงให้เห็นถึง เอ่อ ชุด ชุดหรือว่า อ่า อะไรต่าง ๆ ที่พระพันปีหลวงพระองค์ท่านให้ความสำคัญในเรื่องไหม แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาให้ ให้ ให้พวกเราได้ ได้เห็นกันค่ะได้ชมกันค่ะ
อืม ครับ ครับ แม้ว่าการประกาศชื่องานในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ออกไปจากชื่องาน
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญในงานนี้ก็ยังมีความเป็น ซอฟต์พาวเวอร์อยู่นะครับทั้งเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องของผ้าไหม แล้วก็เรื่องของกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากกิจกรรมภายในศาลากลางทั้ง
ค่ะ
สิบสอง วัน สิบสอง คืนแล้ว ทราบว่าในเรื่องของผ้าไหมเองเนี่ย ด้วยความที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองหัตถกรรมโลกของผ้าไหมที่ได้รับการยอมรับไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีส่วนอื่นๆอีกไหมครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือ เรื่องของการให้ความรู้ด้านวิชาการหรือนวัตกรรมใหม่ๆ
อื ม
นวัตกรรมใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับไหมนะครับ
อ๋อ ค่ะ เอ่อ มี มีค่ะ เราก็ยังมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าจะมีการ เอ่อ จัดประชุมนะคะของ อ่า สภา สภาอุตสาหกรรมเรื่อง เรื่องไหม เรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเครือข่ายซึ่ง
ครับ
เอ่อ จัดประชุมอยู่ที่โรงแรมอวานีนะคะ แล้วก็ อ่า มีการเชื่อมโยงในการ เอ่อ มีการจัดนิทรรศการ มีการจัดประชุมเชิงวิชาการค่ะ มีการ ข อ่า เรื่องของเชิงธุรกิจต่าง ๆ ด้วยค่ะ ก็จะเชื่อมโยงว่าวันนี้ท่านมีประชุมอยู่ตรงนี้ เอ่อ อยู่เพื่อ เพื่อ เรียกว่าอะไรนะคะ เครือข่ายน่ะค่ะใน
ครับ
ในการเครือข่ายต่าง ๆ แล้วก็ อ่า เชื่อมโยงมาถึงที่มาดูงานที่
อืม
ที่งาน งานไหมของเราค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเรียกว่ามา
ใช่ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนความรู้กันก่อนที่โรงแรมอวานี
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาดูของจริงกันในงานเทศกาลไหม
ใช่ค่ะ
แล้วจะได้เห็นบรรยากาศของความเป็นเมืองผ้าไหมของขอนแก่นอย่างแท้จริงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ส ในขณะเดียวกันก็มี เอ่อ อ่า หลายประเทศเหมือนกันค่ะที่เข้ามาแสดง
ครับ
อ่า ในเรื่องของผ้านะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องของไหมเรานะคะ
อืม
ก็มีเมืองพี่เมืองน้องทางฝูเจี้ยน ทางอะไรก็เข้า เข้ามางานเราด้วยนะคะ เพื่อ เพื่อ เพื่อมา อ่า ชมงานไหมของเราอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมาก ๆ เลยนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
เนี่ยครับที่เรียกว่าเส้นทางสายไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มต้นจากเมืองจีน ถ้าเมื่อก่อนเราติดตามดูสารคดีเส้นทางสายไหม
ค่ะ
สมัยก่อนนู้นน่ะนะครับ ก็คงจะนึกภาพออกว่า อ่า กว่าจะได้เส้นไหมมา
ค่ะ
เนี่ย กว่าจะไปเปิดตลาดค้าขายไหมของจีนเนี่ย เขาผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ผ่านตรงไหนบ้าง ทุกวันนี้เส้นทางสายไหมเนี่ยอาจจะต้องเลี้ยวลงมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางประเทศไทยของเราด้วย
ค่ะ ทางลุ่มแม่น้ำโขงลาว
ครับ
เวียดนามเนี่ยค่ะ ก็มาแสดงผ้า
อืม
ผ้าไหมของ ของประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยกันเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ และนี่ก็คือความหมายนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกของงานเทศกาลไหม ทีนี้ไปดูเรื่องของประเพณีผูกเสี่ยวกันบ้างนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ประเพณีผูกเสี่ยว ถ้าเราไปดูชื่อของงานกาชาดหลายๆจังหวัดนะครับ เราก็จะเห็นชื่อของงานเทศกาลผูกเสี่ยวเนี่ยปรากฏอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นเท่านั้น
ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยของการจัดงานเทศกาลไหมเนี่ย
ค่ะ
ประเพณีผูกเสี่ยวเนี่ยมีความสำคัญ แล้วก็มี มีเรื่องของ อ่า ความผูกพันกับคนขอนแก่นหรือคนอีสานยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือคำว่าเสี่ยวเนี่ย ถ้าของ ของอีสานเราเนี่ย เสี่ยวเนี่ยจะหมายถึงเพื่อน เพื่อนรัก ใช่ไหมคะ
อืม
เพื่อนรักที่ เอ่อ พอ เอ่อ เป็นเพื่อนที่สามารถ เราสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง สามารถร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้ ทีเนี้ยคนอีสานเนี่ยจำเป็นต้องมีเสี่ยว คือสมัยโบราณนะคะ ต้องจำเป็นต้องมีเสี่ยว เพราะว่าจะมีงานบุญ งานประเพณี งานบุญบั้งไฟ งานบุญผะเหวด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ อะไร ฮีตสิบสองคองสิบสี่ มีงานบุญเสี่ยวก็จะไป ไปเยี่ยมเยียนกัน ไปหากัน
อืม
ไปเอาบุญนะคะ คือเป็นวิถีของคนอีสาน
อา
แล้วก็ทีนี้ เอ่อ พอการผูกเสี่ยวเนี่ย ผูกเสี่ยวมันเป็นการเรื่องของสายสัมพันธ์นะคะ เอาเส้น เส้นสายสิญจน์ เส้นสายมา มาทำการผูกเสี่ยวกัน เพื่อสร้างสายสัมพันธ์เหมือน แล้วทีเนี้ยพอ พอผูกเสี่ยวกันปุ๊บ ลูกหลานเนี่ยก็สามารถเรียกพ่อเรียกแม่ได้ ได้เต็ม คือเสี่ยวเราอะ ลูกหลานเราก็สามารถเรียก
อืม
เรียกเป็นพ่อเป็นแม่ได้เต็มปากเต็มคำค่ะ
ครับ
คือบาง ค บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่า เสี่ยวเนี่ยเป็นเพื่อนตายกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งเราก็สืบทอดกันมานะคะ ของไม่ว่าเฉพาะของขอนแก่นนะคะ ของคนอีสานจะรู้จักคำว่าเสี่ยว
อือฮึ ครับ
ค่ะ คือเพื่อนรักเพื่อนตาย แต่ทีเนี้ยของขอนแก่นเนี่ย เราเอาเรื่องประเพณีผูกเสี่ยวด้วยจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เล็งเห็นความสำคัญว่ามันเป็นประเพณีที่ดีนะคะ เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่าง อ่า เรื่องการ การที่เรามีมิตร มีเพื่อนค่ะ มันจะทำให้เราสามารถทำงานหรือว่าดำรงชีวิตได้ ได้โดย ส สันติอะค่ะ เมื่อ เมื่อเราเริ่มจากเราเป็นเพื่อนกัน ถ้าเราพูดถึงว่า เออ เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันระดับจังหวัด ระดับประเทศ การที่มีเพื่อนมีมิตรเนี่ยมันจะทำให้โลกสันติค่ะ ก็เลยคิดว่าประเพณีนี้นะคะ ก็ท่านตั้งแต่บรรพบุรุษก็เลยว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีที่ต้องสืบทอดกันมา ขอนแก่นนำประเพณีผูกเสี่ยวมาเข้าอยู่ในงานเทศกาลไหมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ อุ๊ย สี่สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา ก็ใช้คำว่างานเทศกาลไหมผูกเสี่ยว
ครับ อืม
ค่ะ ก็มาตั้งแต่นู่นเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าเอาประเพณีการผูกเสี่ยวเนี่ยหยิบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชื่องานแล้วก็
งานใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เรามีศาลาผูกเสี่ยวที่เป็นอาคารถาวร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับเวทีกลางนะครับไปชมมหรสพเสร็จแล้วก็เดิน
ค่ะ ทุกคืนเลย
ตรงมาที่ศาลาผูกเสี่ยวหรือว่าจะแวะดูที่ศาลาผูกเสี่ยวแล้วค่อยไปดูมหรสพนี่ก็เดินข้ามไปข้ามมาได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะ โดย โดยตรงเนี้ย ตรงศาลาผูกเสี่ยวเนี่ย แต่ละ เราจะเรียกว่าคุ้มวัฒนธรรม
ครับ
ค่ะ ก็จะดูแลโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ จะดูแลในส่วนนี้ แล้วก็ อ่า จะมีคู่เสี่ยวกิตติมศักดิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านกงสุล ทางท่านก็จะมาร่วมผูกเสี่ยว แล้วก็ในทุก ๆ วันเนี่ยเราสามารถจับเพื่อนรักเพื่อนอะไรเราเนี่ย จับคู่กันไปผูกเสี่ยวได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นกุศโลบายของคนในสมัยก่อนที่
ใช่ค่ะ
สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นการต่อ connection
ใช่ค่ะ
เสี่ยวของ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 เสี่ยว ก็จะกลายเป็น connection ที่โยงใยกันเป็นเครือข่าย
ใช่ค่ะ เป็นสายสัมพันธ์ค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ ทีนี้มากันที่งานกาชาดกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันของงานเทศกาลไหมของทุกปีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นห้วงเวลาของการระดมทุนครั้งใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอา
ค่ะใช่ค่ะ
เอา เอาทรัพย์สินที่ได้ เอาเงินที่ได้ส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ
ไปใช้ในการเกื้อกูลคนในจังหวัดตลอดทั้งปี
อืมใช่ค่ะใช่ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ครับ
ก็เรา เราเรียกตรงนี้ว่า อ่า งาน เอ่อ เป็นการรวมน้ำใจงานกาชาด ซึ่งงานไหมตัวเนี้ยก็รวมกับเรื่องของงานกาชาดด้วยนะคะ แต่ปีนี้เราไม่มีธารากาชาด ไม่มีธารากาชาด
ไม่มีตักไข่
ใช่ค่ะ
<chuckles>
แต่ว่าเราก็มีกิจกรรมที่สำคัญ นั่นคือใน ในบริเวณงานไหมเนี่ย อ่า ก็จะมีการจัดนิทรรศการมีรถรับบริจาคโลหิตค่ะ
อืม
ตั้งตรงนั้นตลอด แล้วก็ อ่า การให้ความรู้ต่าง ๆ นะคะ แล้วก็เรามีการจำหน่ายสลากกาชาด ซึ่งตอนนี้ก็จำหน่ายกันไป ไปแล้วนะคะ ก็จำหน่าย ยังจำหน่ายอยู่นะคะ
ครับ
จนถึงวันที่ สิบ ธันวา ซึ่งเป็นวันสุดท้าย
อืม
ซึ่งใน จะออกสลากกาชาดอยู่ ณ เวทีกลางค่ะ แล้วก็สลากกาชาดเนี่ยเราจำหน่ายอยู่ที่ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท
ครับ
ค่ะ แล้วก็รางวัลปีนี้รางวัลใหญ่จะเป็นทาวน์โฮมนะคะ เป็นทาวน์โฮมมูลค่า
โอ้โฮ
ล้านสี่ ซื้อ ซื้อ หนึ่งร้อย ได้ ได้ทาวน์โฮม ล้านสี่ นะคะ
อื้อฮือครับ
ค่ะ แล้วก็มีรางวัลรถ เอ่อ รถ เอ่อ รถอีซูซุน่ะค่ะ แล้วก็มี แล้วก็น นอกจากนั้นก็จะมี สองสาม ไล่ลำดับลงมาเรื่อย
อืม
ๆ ค่ะค่ะ
ครับ แต่ที่เป็นไฮไลต์ของแต่ละคืน อันนั้นต้องไปลุ้นกันวันสุดท้ายเนาะ วันที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สิบ ทีนี้แต่ละคืนเนี่ยก็จะมีรางวัลใหญ่ที่ร้านกาชาด
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เรา เราไม่มีออกใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอ๋อ
ไม่มีธาราค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยจะเป็น เอ่อ การออกรางวัลใหญ่วันที่ สิบ เลยค่ะ แต่ว่าทุกวันก็จะเป็นเรื่องของนิทรรศการเอย
อืม
เรื่องของการให้ความรู้ เอ่อ ใน ร การรับบริจาคอวัยวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะ
อะ ก็ยังแวะไปได้ทุกวันในส่วนของร้านกาชาด
ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังตั้งอยู่จุดเดิมไหมครับ อย่างร้านกาชาดอยู่ศาลากลางฝั่งทางด้านทิศตะวันออก
ค่ะ ค่ะ ปีนี้เรา เนื่องจากปีนี้เราไม่มีธารากาชาด
ครับ
เราเลยขยับ อ่า ในส่วนของนิทรรศการกาชาดมาอยู่ข้างพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ด้านซ้ายค่ะ
อืม ครับ
ร รถบริจาคโลหิตอะไรก็ตั้งตรงนี้ แต่ว่าส่วนที่ตะวันออกที่เคยเป็นร้านกาชาด ตอนนี้ก็จะเป็นการจัดนิทรรศ ของ โอท็อป
อา
ค่ะ
ครับ นั่นแหละ เผื่อหาไม่เจอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<chuckles> เผื่อแบบว่า เฮ้ย เคย เคยมาจับธารากาชาดอยู่มุมนี้เนี่ย
หายไปไหน ค่ะ
ปีนี้หายไปไหน
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็จะได้ตามไปตรงข้าง
ค่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ อะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของงานเทศกาลไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตลอดทั้งวันทั้งคืนของการจัดงานพื้นที่
ค่ะ
โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับไม่เฉพาะในรั้วศาลากลางเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้รอบๆศาลากลางจังหวัดขอนแก่นก็มีการตั้งเต็นท์โดมรอบศาลากลางไปหมดแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนของการจำหน่ายสินค้า
ค่ะ มหกรรมสินค้าทั่วไป
ที่ ที่เป็น ที่เป็นงานประจำปีที่เราก็ต้องมาเที่ยวเหมือนกัน ก็เลยทำให้คนที่จะมาเที่ยวงานเนี่ยก็ต้องหนึ่งละวางแผนนะครับเตรียมตัวที่จะมาเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
จอดรถไหนดี
อาค่ะ
อาจจะเข้าประตูทางด้านไหนได้บ้างนะครับ
ตรงนั้นค่ะค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ประตูเราก็มี มีรอบ รอบเลยนะคะ ประมาณ ห เอ่อ อ่า ประมาณ เก้า ประตูค่ะ แต่ว่า อ่า คือประตูสามารถเข้าตามเส้นหลักของถนนได้เลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ในสถานที่จอดรถเนี่ย คือเราจะไม่มีการ เอ่อ ในพื้นที่ราชการนะคะ พื้นที่ราชการ พื้นที่บริเวณใน อ่า ในหน้าส่วนราชการต่าง ๆ จะไม่มีการ มี ไม่มีให้ ให้เก็บเงินนะคะ จะไม่ คือสามารถจอดได้เลยนะคะ ถ้าตาม อ่า ตามเส้นทางถนนต่าง ๆ แล้วก็มาปีนี้เส้นถนนตรงจุดถนนหลังเมือง ตรงโรงเรียนสนามบิน ไล่มาจนถึง อ่า สี่แยก อ่า ก่อนจะถึง กกต. หรือว่าพาณิชย์ตรงเนี้ยค่ะ เราสามารถเข้าไปจอดรถได้ สอง เพราะว่าจัดเป็นที่อำนวยความสะดวกค่ะจะไม่มีร้านค้าตรงนั้น
อืม อ๋อครับ อ๋อ
ค่ะ เหมือนถ้าเราไปเสาร์อาทิตย์เราเห็นถนนคนเดิน อะไรงี้ค่ะก็จะสามารถจอดรถได้อีกจุดหนึ่งด้วย
ครับๆอา
เพราะทุกปีจะมี จะมีสินค้าวาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องจอดรถนะคะแล้วก็
อืม ครับ
อ่า ตามเส้นทางต่าง ๆ ก่อนเข้างานค่ะ ก็สามารถจอดรถได้ ไม่มี ถ้าเป็นพื้นที่ของราชการไม่มีการเก็บค่าจอดรถนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ อะ อันนี้แจ้งเพื่อทราบ
ค่ะ
สำหรับคนที่จะมาเที่ยวงานนะครับ ปีนี้ถ้าเป็นสถานที่ราชการก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้สำหรับคนที่จะมาทำบุญด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้งานไหมหลายปีแล้วที่ไม่มีการเก็บค่าบัตรผ่านประตู
อ๋อใช่ค่ะไม่มี
ปีนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะไม่มีค่ะ เข้าได้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับ เข้าได้เลยทั้ง เก้าประตูนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนประชาสโมสร ก็เข้าได้ตั้งแต่ข้างบขสเก่า
ใช่ค่ะ
นะครับ ถัดมาหน้าโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นก็เข้าได้
อนุบาลขอนแก่นค่ะ
ข้างโรงเรียนสนามบินก็เข้าได้
เข้าได้ค่ะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ ถนนหลังเมืองเข้าเส้น เอ๊ย ถนนหลังศูนย์ราชการ พูดผิดค่ะ
อา
ก็เข้าทางนี้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาทางอบจ. ตรงนี้ก็เข้าได้
ใช่ค่ะ
หรือจะเข้าทางเทพารักษ์ก็เข้ามาได้
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เรียกว่าใครที่เคยมารับรอง อ่า หาทางเข้าถูกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่มีประตูเข้าออกหลายทาง
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ไม่มีการเก็บค่าบัตรผ่านประตู
ค่ะ
คือเป็นงานที่ตั้งใจให้คนมาเที่ยวมาผ่อนคลายมาพักผ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำบุญด้วยกันจริงๆ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่คืองานเทศกาลไหม ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะเริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แต่วันที่ ยี่สิบแปด ก็จะมี
ค่ะ
กิจกรรมรำบวงสรวง
บวงสรวงค่ะ
ที่ศาลหลักเมืองขอนแก่น แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันที่มีพิธีเปิดนะครับ
ใช่ค่ะ
พิธีเปิดปีนี้อยากให้พูดถึงหน่อยครับว่าเราจะเห็นอะไรจากงานปีนี้บ้างครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ พิธีเปิดเนี่ยเราจะเริ่ม เอ่อ ขบวนแห่ก่อนนะคะ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ขบวนแห่จะเริ่มเคลื่อนตัวออกจากบริเวณหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน
อืม
ค่ะ ขบวนแห่เราก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ <chuckles> เดี๋ยวเราต้อง ต้องเชิญชวนทุกท่านมาชมเลย แล้วก็ระบบแสงสีเสียงก็จะ อ่า เริ่มจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณ อ่า บริเวณงานหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเปิดงานค่ะ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงแล้วก็แสดงให้เห็นถึงในเรื่องของ อ่า ผ้าไหมจากรากสู่โลก รากรอเรือสู่คำว่าโลกค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็จะมีขบวนของไหมบ้าน ท่านจะเห็น เอ่อ เอ่อ ขบวนที่โชว์ผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ที่เป็นของ ของมัดหมี่บ้านจริง ๆ อะค่ะ ที่ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลาย ไม่ใช่ เป็น
อ
ไหมโบืราณค่ะ
ม
แล้วก็ไหมบ้าน เสร็จแล้วก็จะเป็นไหมเมือง ไหมเมืองก็จะเป็นการโชว์ในถึงของชุดปัจจุบันน่ะค่ะ การออกแบบชุดทำงาน ชุดราตรีที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็ไหมโลกนี่คือแฟชั่น แฟชั่นดีไซน์ เราจะเห็นความ ค่ะ ของไหม เส้นทางของไหมค่ะ จากรากสู่โลกนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนขบวน ซึ่งขบวนที่นำ นำเข้ามาเนี่ยนะคะ จะเป็นขบวน อ่า อ่า ในเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวง เสร็จแล้วก็จะเป็นขบวนของ เอ่อ พระลับ ขบวนองค์พระลับของเมืองขอนแก่น
อืม
แล้วก็จะตามด้วยไหมบ้าน ไหมเมือง แล้วก็ไหมโลกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมี ปีนี้ก็จะมีในเรื่องของขบวนของ เอ่อ การ เรื่องของวิถีอีสาน ขบวนโอเคแม่ยายสอนน่ะค่ะ จากกระนวน <chuckles> ก็จะมาร่วมขบวนด้วย
<chuckles> ครับ
แล้วก็หุ่นเซียงยืนของจากเทศบาลตำบลบ้านค้อค่ะ
อืม ครับ
ก็จะมาเข้าร่วมขบวนกลองยาว อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าสู่พิธีเปิด แต่ว่าในพิธีเปิดปีนี้ก็อย่างที่นำเรียนแล้วว่า เราจะ ในพิธีเปิดจะโชว์ในเรื่องของจากรากสู่โลก ร เรื่องราวของไหมบนเวที
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาชมค่ะ
ครับ เราก็จะได้เห็นความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างในขบวนแห่ตั้งแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มเดินขบวนออกจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน
ใช่ค่ะ
อ่าหัวขบวนอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะ ท้ายขบวนก็อยู่ไม่เกินนี้นะครับ
อยู่ในโรงเรียนใช่ค่ะออกมาใช่
ก็จะค่อยๆ ขยับมาแล้วครับเดินเป็นเส้นตรงเข้าไปที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ผ่านหน้าโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นตลอดถนนสายนี้ก็ไปรอชมขบวนแห่กันได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ก็จะฝากวันนั้นอาจจะหลีกเลี่ยงเส้นทางเส้นนี้ <chuckles> วันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเวลา
ครับ
สิบเจ็ด นาฬิกา จะเริ่มเคลื่อนขบวนจากหน้าขอนแก่นวิทย์
อืม
ถนนกลางเมือง ใช่ไหมคะ
ครับ
เข้ามายัง อ่า โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเส้นเนี้ยค่ะ
อืม ครับแต่ว่าตั้งแต่ศรีจันทร์ไปจนถึงถนนกลางเมืองไม่ปิด
ค่ะ ไม่ปิด
ไม่ปิดนะครับเพราะว่าขบวนนี้เริ่มตั้งที่หน้าขอนแก่นวิทยายนแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอนแก่นวิทยายน
หางขบวนท้ายขบวนอยู่ในโรงเรียน
ใช่ค่ะ
นะครับ ไม่ได้รบกวนการจราจรก็สามารถสัญจรได้ตามปกติ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่คืองานเทศกาลไหมปีนี้
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายนะครับ ทางในฐานะเลขานุการจัดงานเทศกาลไหมปีนี้คุณอนุมาตมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไปยังคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังของเราเชิญครับ
ค่ะ ในส่วนของฝ่ายเลขานิการ นุการเองนะคะ อยากจะฝากเชิญชวนเลย วันที่ ยี่สิบแปด ก็มาร่วมรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะคะ อ่า ท่านที่อาจจะบอกว่าไม่พร้อมเรื่องเครื่องแต่งกาย ไม่เป็นไรนะคะ เราใส่ชุดยังไงมารำได้นะคะ ที่มีความเหมาะสม อาจจะแบบไม่มีเสื้อตามที่กำหนด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่าน อ่า เรา แต่ว่าเรามีความ มีความศรัทธา มีความอยากตั้งใจที่จะมารำ ก็อยากจะ จะเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ถ้าช่วงที่มาเที่ยวงานนะคะ บริเวณด้านรอบก็จะเป็นเรื่องของมหกรรมสินค้า ก็อยากจะเชิญชวนเข้าไปในบริเวณศาลากลางข้างในค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ แล้วก็เชื่อว่าในแต่ละปีก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างกันไปค่ะ อยากจะเชิญชวนเข้าไป อ่า ในบริเวณ อ่า ศาลากลางหน้าสนาม หน้าศาลากลางจังหวัดด้วยนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ หาก อ่า ท่านพบเรื่อง อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องถือ เอ่อ เอ่อ ถือว่าก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ เรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวน่ะค่ะ เรื่องของความสะอาด หรือว่าการอำนวยความสะดวกต่าง
อืม
ๆ ก็สามารถได้แนะนำ หรือว่าช่วยกันแจ้ง ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพื่อให้การจัดงานของเราจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่เราต้องการสุดท้ายคือจะได้เพื่อ เพื่อพี่น้องชาวขอนแก่นเองอะค่ะ
อืม
จะได้ จะได้มีความสุขไปด้วยกันค่ะค่ะ
ครับ มาเที่ยวงานกาชาดขอนแก่น หรือว่างานไหมขอนแก่นมาให้ถึงต้องมาที่หน้าศาลากลางจังหวัดเข้ามาให้ถึงใจกลางของงานหัวใจของงานให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายนะครับ เอาละวันนี้หมดเวลาของรายการ
ค่ะ
Smart Learner สารพันสาระแล้วนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราสัญจรออกไปเยี่ยมในงานเทศกาลไหมกันด้วย
อ๋อยินดีค่ะค่ะ
นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณอนุมัติ คสีทองนะครับ
ค่ะ
จากจังหวัดขอนแก่นในฐานะเลขานุการจัดงานเทศกาลไหมปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้มาให้รายละเอียดในงานกับเรานะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับ Smart Learner วันนี้สวัสดีครับ
SmartRadiO สถานีวิทยุแห่งความ smart สร้าง